คือตรงนี้ แต่ก่อนไม่มีอะไรนะคะ โล่ง ตอนนี้ทำเป็นถนนคนเดินแล้วค่ะ หน้าร้อนทำเป็น ทำเป็นบาร์ ทำเป็นบาร์ ทำเป็นร้านอาหาร กันหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้ ที่ใช้หมดเลย นี่ค่ะ คือตอนนี้เขาก็จะ ปิด เดี๋ยวหน้าร้อนคนจะเยอะมาก แล้วก็จะครึกครื้นมากๆ อันนี้ก็ร้านกาแฟ ร้านไอศครีม มีอะไรจะกินติมร้านนี้ไหมอ่ะ
ไม่เอาค่ะแม่
โอเค ไม่เอา เนี่ยหน้าร้อนนี่ค่ะ ก็จะเปิดตัวเนี้ย ค่ะ ให้ชมกัน ดู ให้ดูบรรยากาศข้างบนนะคะ หน้าร้อนเด็กเขาก็จะขึ้นไป เขาก็จะปีน ปีนขึ้นไปตรงนี้ อันนี้ค่ะ ตรงนี้ ทำเป็น ร้านอาหารหมดแล้ว แต่ก่อนนี่ตกปลากันเต็ม
แม่คะมันมีบันไดขึ้นไปดูได้ ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ เรา เราเดิน เราขึ้นไปน่ะ เราขึ้นไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ แม่กลัว <laughs> แม่กลัวแม่ก็ลงมาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ วิวสวยๆ นี่
อืม